สวัสดีค่ะ พบกับแม่นางทองกวาวนะคะ วันนี้พาทุกคนเนี่ยมาเก็บมะเขือเทศไร่ร้างนะคะ ไร่ที่เนี่ยข่าวมานะคะว่า เขาเนี่ยเตรียมที่จะโละทิ้งแล้วนะ ไม่เอาแล้ว เพราะว่ามันขายไม่ได้นะทุกคนไม่มีคนรับซื้อแล้วนะ แต่ดูจากสภาพเนี่ยนะ ไม่เหมือนมะเขือเทศที่ต้องโละทิ้งนะคะ แต่มันสวยมาก ถ้าเป็นในเมืองนะ ขายได้อีกเยอะเลยอะ่ะ เสียดายมากนะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ เอาลูกแบบนี้นะ ที่มันแบบ คล้ายๆจะออกเป็นสีส้มๆหน่อยนะ เอาไปเก็บไว้ได้หลายวันเลย มันจะไม่เน่านะ เสียดายมากเลยนะคะ อีก สองสาม วันเขาก็จะต้องโละทิ้งแล้วนะ โอ้ โอ้ย มีหนาม อันนี้เน่า ไม่ดี มันน่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ทุกคนที่ เราจะต้องทิ้งมะเขือเทศดีๆไปทั้งสวนเลยนะแบบนี้ เพราะว่าเราพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลนะคะ ห่างไกลจากตัวเมืองแล้วก็ ถ้าไม่มีถ้าไม่ใช่พ่อค้าคนกลางที่เขา เอ่อมารับซื้อเนี่ยก็ไม่มี ตลาดเลยนะคะ ที่เราจะสามารถที่จะขายได้นะ ก็เลยต้องทิ้งไป แบบนี้ และตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณแปดโมงครึ่งแล้วนะคะ แต่แดดเนี่ยจ้ามากเลยเหมือนกับว่าเที่ยงแล้วนะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่ผู้คนเนี่ยใจดีนะ ผลผลิตที่เขาเนี่ยไม่ได้ขายแล้วนะ เขาก็ให้เราเนี่ยมาเก็บในวันนี้เนี่ยเป้าหมายของเราก็คือเต็มตะกร้านี้นะ สีแบบนี้เก็บไว้ได้นาน แต่ลูกใหญ่ๆ อืม ยังไม่เต็มเลย แต่ว่า หนักมาก ไม่น่าเชื่อว่ามันจะหนักขนาดนี้ ไปขายในตลาดเนี่ยได้เยอะเลย ทำใจ ทั้งนั้นเลยเนี่ย ไม่ให้เสียดายได้ยังไงคะทุกคน ลูกใหญ่มากทุกคน เต็มแค่นี้ก่อนนะทุกคน แบกไม่ไหว แบกไม่ไหวอะ เอาไงดี โอ้ย ตะกร้านี่เราคิดว่ามันเล็กนะ แต่จริงๆแล้วมันใหญ่ไป อืม โอ้ย เสียดายทั้งนั้นเลยเนี่ย เกือบเอาชีวิตไม่รอดนะคะทุกคน จากการแบกมะเขือเทศ และตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ และเราก็จะทำเมนูสุดฮิตในหมู่บ้านลึกลับนะคะ นั่นก็คือเมนูยำมะเขือเทศนะ ถือได้ว่าเป็นเมนูยอดฮิตในหมู่บ้านนี้เลยนะ กินกันได้ทุกวันนะ แม้แต่ยำกินได้ทุกเวลานะคะ กินกับข้าว หรือว่าจะกินเป็นอาหารว่าง ก็ได้หมด เราก็จะหั่นมะเขือเทศเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะ สดๆจากสวนเลยทุกคนมากินด้วยกัน ตอนนี้ใครจะไปเก็บมะเขือเทศน่ะยังทันนะ เขายังให้เวลาเก็บอีกประมาณ สองถึงสามวันนะ หลังจากนั้นเขาก็จะเคลียร์แล้วนะ ไม่มีให้เก็บแล้วนะคะทุกคน ภายในวันสองวันนี้ถ้าเราใครอยากจะเก็บนะเต็มที่เลยนะคะ เท่าที่ตัวเองแบกไหวนะ แบกเมื่อกี้อะแค่ครึ่งกระสอบปุ๋ย เลยครึ่งอะครึ่งค่อนกระสอบนะคะ โอ้โห หนักมาก จากนั้นเราก็จะตำ ตำกระเทียม แล้วก็พริกแห้ง ตำรวมกัน กะปิ ผงนัว เกลือ น้ำปลา จากนั้นก็ ขยำรวมกัน เกลืออีกนิดนึง ก็ กะปินิดหน่อย ใส่เพิ่มทุกอย่างเลย ดูน้ำเนี่ยแซ่บมาก ตอนนี้เราก็หาเพื่อนมาร่วมแจมด้วยดีกว่านะคะ ทุกคนดูดีว่าเพื่อนบ้านเรามีใครอยู่บ้านบ้างหรือเปล่า อ่ามีคนอยู่นะ เดี๋ยวเราก็จะชวนเขามากินมะเขือเทศกับเราด้วยเลย เสียงมาจากตรงนู่น
ข้างวันโน้นอ่ะ
เฮ้ยนก ตัวเบลเลอร์เลยกินได้ไหมเนี่ยนกพวกเนี้ย ดู หน้าตามัน
ตามตด
มันร้องทั้งวันเลย อืม ฮะปะก้อเดือ
กูล็อกออก
ทุกคน อันเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าเป็นนกอะไรนะ แต่เจ้าของบอกว่า เขาบอกว่ามันชื่อว่านกขึ้นคาน
อ่าในทางเนี่ย
อืม
แม่รู้เลยเนี่ย
เนื้อป่าแล้วมั้ง
ตา เอาไหม
ขอบคุณค่าดัง
ขอบคุณค่ะ
ตีตีได้เกชอบกูเลยตีตี
โต๊ะ
ๆอืมแต่หรออีกโต๊ะตรงนั้นเปิดเลย
อืมกะ นี่ออก
มาแช่เชื้อก็กูก็กู อีแช่เชื้อเรียกว่า มาสีเขียวมาแม่เนี่ย น้ำได้แช่เชื้อสีเขียว
พี่ไม่กินเหรอ ไม่ไม่กินเหรอ
ไม่กิน มันเผ็ดกินไม่ได้
อ๋อ หน้าไปโดนอะไรมา
หน้าเป็นฝี
อ๋อ
มาที่ตาเก้าอี้เดี๋ยว เก้าอี้เล็กๆไม่ได้ เป็นลม
กินนะ
กินนะวันนี้ เย็นสบายกูเลยก็
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเมนูยอดฮิตของหมู่บ้านลึกลับแห่งนี้นะคะ และสามารถพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ